นี่คือสะพานพระรามเก้านะครับ นี่สะพานพระรามเก้ากำลังก่อสร้างอยู่ครับใกล้แล้วใกล้แล้ว เสียดาย ลุงตู่ไม่ได้อยู่ต่อ <laughs> แต่ไม่เป็นไรฮะถือว่าเป็นของโครงการของลุงตู่ครับใครว่าโครงการคนอื่นเนี่ยอายตายเลย <laughs> อายแย่เลยเขินนะครับ
อีกห้าร้อยเมตรใช้ทางออกเข้าสู่ทางพิเศษศรีรัช
อายตัวเองครับ สะพานขึง กำลังทำก่อสร้างเกือบเสร็จแล้วครับเสร็จแล้ว ใกล้เคียงใกล้เคียง ตอหม้อขึ้นเต็มแล้ว
ใช้ทางออกเข้าสู่ทางพิเศษศรีรัช
ตอนนี้ผมพอลงสะพาน ขึงพระรามเก้าผมก็ชิดซ้ายนะครับชิดซ้ายเพื่อไปออก อ ทาง พิเศษศรีรัตน์
ขับต่อไปอีกสิบกิโลเมตร
อ่าอันนี้เปลี่ยนเส้นทางนะครับ นี่คือตัวเชื่อมนะครับตัวเชื่อมทางพิเศษศรีรัตน์ จากทางพิเศษ เชื่อมกับทางพิเศษ เฉลิมมหานครอ่ะ โอเคนะครับเราตรงไปทางแจ้งวัฒนะพระราม สุดยอดถนนเมืองไทยเลยครับท่านผู้ชม เมืองไทยเราน่าอยู่ที่สุดในโลกเลยครับ อย่า อย่าเกลียดชังกันเลยนะครับประเทศไทยไม่มีที่ไหนน่าอยู่แบบนี้แล้วครับ อ่าดูดิครับความเจริญ <laughs> ถนนหนทางนี่มีเยอะเนี่ยสมัยลุงตู่นะครับเนี่ยโดยเฉพาะในกรุงเทพรถไฟฟ้าสิบสายนะอ่าไอ้ทางด่วนบางบางเส้นมันก็มีอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวมันจะไม่มี แต่ทำเพิ่มขึ้นมาอีกเยอะเลยครับมอเตอร์เวย์เนี่ยเออ มันมีอยู่แล้วนี่เส้นนี้ก็เส้นเก่านั่นแหละครับ มันมีอยู่แล้วทางด่วนมันพิเศษมันมีอยู่แล้ว แต่ลุงตู่ลุงตู่ทำเพิ่มเป็นมอเตอร์เวย์ขึ้นมาครับในกรุงเทพแล้ววิ่งตัดไปอีสานไปใต้ ไปกาญจนบุรีครับ จากบางใหญ่อะจากบางใหญ่อะไปดูอะ ผมก็รีวิวมาให้ดูบ่อยครับ เส้นนี้ก็เกิดมานานแล้วล่ะ เดี๋ยวเราจะตรงไปทางแจ้งวัฒนะพระรามเก้านะครับ สาทรหนึ่งกิโลออกซ้ายครับสาทร เนี่ยช่องนี้ครับช่องอยู่เราต้องเข้าขวานะครับเออเข้าขวาเลนกวาง เลนซ้ายเนี่ยเป็นถนนสาทร สาทรนี่ก็สีลมครับ สาทร เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ แฝงแฝงยานนาวาครับ อ่าอ่าออกซ้ายข้างหน้าสาทร แหล่งเศรษฐกิจนะครับ สาทรสีลมพัดพงนะครับเออพูดง่ายๆแค่นั้นแหละครับ <laughs> นึกไม่ออก ดูตึกก่อนครับโอ้แม่เจ้าโอ้สุดยอดตึกเมืองไทยเลย คนรวยเยอะนะคนรวยเยอะ ไม่เป็นไรฮะเขารวยเราเห็นเราก็ดีใจแล้วประเทศไทยเราเจริญเจริญเจริญ ข้างหน้าตึก เอ ไอ เอ เอ ไอ เอ ไม่ใช่ เอ ไอ เอส นะครับ เอ ไอ เอ เอ ไอ เอ นี่คืออะไรอะ ประกันชีวิตโอ้โหสุดยอดแม่เจ้า <laughs> ดูตึกซะก่อนแม่เจ้าโอ้ยแต่อยู่ข้างล่างทิวไม่สวยนะบอกให้ <laughs> ทิวทัศน์สวยงามอยู่ข้างบน อืม ทางพิเศษศรีรัตน์นะครับ เราก็ตรงไปเรื่อยๆครับ ทางแจ้งวัฒนะครับ ไปออกศรีสมานนะครับผมไปออกศรีสมาน ขี่ไม่เร็วครับเก้าสิบนะมีคนแซงไปเรื่อยก็ขี่เท่าไหร่ไม่รู้ก็ไม่บอกว่าขี่ได้เท่าไหร่ ก็เก้าสิบตามกฎหมายบังคับครับ พระรามสี่พระรามเก้าแจ้งวัฒนะดินแดงตรงไปข้างหน้าครับ อ้าวลืมไปว่าพระรามสี่ชิดซ้ายออกซ้ายเดี๋ยว <laughs> ออกซ้ายแล้วครับนั่นน่ะต้องเข้าช่องซ้ายนะ พระรามสี่ พระรามสี่นี่หัวลำโพงอยู่สามย่านนะครับพระรามสี่เออ ชื่อถนนพระรามสี่ เรามาจากนู่นนะพระรามสอง <laughs> มาขึ้นทางด่วนนะ มาจากพระรามสองมาขึ้นทางด่วนเฉลิมมหานครทางพิเศษ แล้วก็ชิดซ้ายตอนลงสะพาน พระรามเก้ามา ก็กลายเป็นถนน พิเศษศรีรัตน์นะครับ ทางพิเศษศรีรัตน์ทางพิเศษครับ เอาเป็นว่าพิเศษก็คือทางด่วนนะครับ ไม่มีไฟแดงขี่ได้เรื่อย แต่รถไม่ติดนะขี่ได้เรื่อย ขอเข้าขวานะครับเพราะรถ แก๊สอันตรายอยู่บนทางด่วน เดี๋ยวเราเข้าซ้ายได้ครับซ้าย อุรุพงษ์ชิดซ้ายเราลงลงทางด่วนนะดินแดงพระรามเก้าแจ้งวัฒนะตรงไปก่อนครับ อุรุพงษ์ชิดซ้ายออกไปแล้วครับ ช่องห้ามเปลี่ยนเลนนะครับพี่บ่าวก็เปลี่ยนเลน สีขาวคือเส้นทึบอ่ะ ก็ดูเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาสองคัน <laughs> ไม่เป็นไรเปลี่ยนไปครับ กล้องผมมองไม่เห็นป้ายทะเบียน <laughs> คนอื่นนะคนอื่นเราไม่เปลี่ยนนะเราขับไปเรื่อยๆครับอยู่ที่แปดสิบห้าความเร็วครับเอออย่าเปลี่ยนนะพี่อย่าเปลี่ยนนะผมสวย ผมเสียวพี่ พี่เสียวพี่พี่เปลี่ยนเมื่อไหร่ชนผม ช่องห้ามเปลี่ยนเลนนะเป็นทิศทึบๆอยู่ แจ้งวัฒนะตรงไปครับดินแดงนะชิดขวาออกขวาเลย ดินแดงพระรามเก้านะเก็บขวาเลยนะครับ
อีกหกร้อยเมตร ชิดซ้ายตรงทางแยกแล้ววิ่งบนทางพิเศษศรีรัช
เราไปตามพิเศษศรีรัตน์นะครับนะ
ชิดซ้ายตรงทางแยกแล้ววิ่งบนทางพิเศษศรีรัช
ดินแดงพระรามเก้าชิดขวาครับ พระรามหก หนึ่งกิโลครับ หรือว่าคลองประปา เออ ชิดซ้ายครับ เนี่ยเขตเปลี่ยนช่องจราจรนะครับ ยาวเลยครับ เปลี่ยนเมื่อไหร่กล้องจับ อ๋อ พี่ก็เปลี่ยนได้ <laughs> เปลี่ยนก็เปลี่ยนพี่อย่าเปลี่ยนมาหาผมนะครับ อย่าเปลี่ยนนะครับ ช่องนี้เป็นเส้นทึบ อ้าว เปลี่ยนได้แล้วครับ ประแล้วครับ ประแล้ว <laughs> แย่งกันเปลี่ยนใหญ่เลย กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวเริ่มคลิปใหม่ครับ